สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Remember Me อีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้จะเป็นในส่วนของ Diablo สามอ่าหลังจากที่เราทำ Build Gear of Deadland แล้วก็ตัว ยู อี Multi Shot ไปนะครับ วันนี้เราจะมาดู Build ที่เอาไว้ลงตัว Greater Rift นะครับ มันจะมี สอง Build ก็คืออ่าตัวนี้นะครับเป็น Marauder Marauder Clustering Marauder ตัว Sentry นะครับ โดยใช้ Cluster Arrow ในการทำ damage ส่วนอีก build หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตัวนาตยะนะครับ อีก build หนึ่งเนี่ยจะเป็นนี่นาตยะ Spike Trap นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของ Marauder Cluster Arrow ก่อนนะ โอเค มาเริ่มที่ชุดเซตนะครับ ชุดเซตของ Marauder นี่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่ามันคือเซตที่เอาไว้วาง Sentry นะครับ ความสามารถพิเศษ สอง ชิ้นก็คือตัว Companion เนี่ย จะเรียกส่วนของสัตว์เลี้ยง สัตว์ประจำร่างของเราเนี่ยมาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหมาหมีแมงมุม แล้วก็ตัว badger ตัว badger น่ารัก ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี status buff ของตัวเองนะครับทำให้เราเนี่ยค่อนข้างโหดเลยทั้งเกราะทั้งโจมตี จะเห็นว่าเนี่ยพลังป้องกันเราสูงมาก ซึ่งมันมาจากสัตว์เลี้ยงพวกนี้แหละครับ ต่อไปนะครับเซตสี่ชิ้นในส่วนของ Sentry Sentry ก็คือเซตวางป้อมเนี่ยอ่า Sentry เนี่ยครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีของหลายๆท่าเลยอย่าง Element Arrow Chakram นะครับ Impale Multi-Shot หรือ Cluster Arrow ซึ่งในที่เนี้ยเราจะเลือก Cluster Arrow นะครับ แถมยังไม่พอเนี่ยเซตสี่ชิ้นเนี่ย ทุกครั้งที่เราวางตัว Sentry ไปนะครับ และใช้พลังไหนสักท่าหนึ่งเนี่ย Sentry เนี่ยจะยิงเพิ่มไปอีก อย่างเรายิง Clustering Arrow ไปนะครับ ถ้ามีศัตรูเนี่ย Sentry สามอันเนี่ย มันก็ยิง Clustering Arrow ไปรวมเป็นสี่อันเลย โอเค <coughs> เซตหกชิ้นนะครับเซตหกชิ้นเนี่ยจะเพิ่มพลังของ Elemental Arrow Chakram Impale Multi-Shot และ Cluster Arrow นะครับ รวมถึงสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ Vengeance ด้วย แล้วก็ Sentry เนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสอง พันเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน Sentry ที่เราวางไว้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน คูณ สาม นั่นเอง เราวางไว้ สาม อันนะ เห็นไหม แล้วจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คูณ สาม ต้องเท่าไหร่อ่ะ สามหมื่นหกพัน แรงโคตรๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้ ห้า ชิ้นนะครับ ในส่วนของเซต Marauder แล้วก็เซตรองเราใช้กัปตันคริมสันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ของ Reduce Cooldown แล้วก็เพิ่ม damage ด้วย นะครับ ตาม damage ที่เราทำได้ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปลอกแขน Warp of Clarity ปลอกแขนเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้ skill ลด ลดในส่วนของ Hatred แล้วเนี่ย เเราจะได้ป้องกัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ห้า วินาที ธนู ธนูเราใช้หยางนะครับ ทำไมใช้หยางเพื่อที่จะลดตัว Reduce Resource Cost อ่า เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้ท่าเนี่ย Cluster Cluster Arrow เนี่ย มันจะกินตัว Hatred เราเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นหยางเนี่ยจะช่วยได้ ถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ Multi Shot ก็เถอะ หรือบางคนจะใช้ Multi Shot ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกใช้ Cluster Arrow เพราะมันแรงกว่า ต่อไปนะครับจะเป็นซองธนู Bombardier ซองธนูเนี่ยจะทำให้เราวาง Sentry ได้ สาม เพิ่มอีก สอง อัน ซึ่งปกติเนี่ย Sentry เราจะวางได้แค่อันเดียวนะครับ มันทำให้วางเพิ่มอีก สอง อันได้จากซองธนูนี้ แล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จบแล้วสร้อยสร้อยตัวสคอต สร้อย necklace ตัวนี้นะครับ ก็จะ <coughs> เวลาเราไม่โดนโจมตี damage เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนโจมตีเนี่ยจะลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ที่ Canine Cube นะครับ เราจะใช้ตัว Manticore เพื่อจะ reduce ตัว resource cost ของ Clustering Arrow นะครับ reduce การใช้ตัวเนี่ย Hatred เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเพิ่ม damage ของตัว Clustering Arrow สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงมากนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ ตัวเข็มขัดที่อยู่ใน Canine Cube นะครับ ก็คือตัว Companion หรือสัตว์ติดตามของเราเนี่ย จะลด damage ลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ คูณกี่ตัว เรามีตัวเยอะแยะเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้เรามีพลังป้องกันเยอะนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม แต่ละชิ้นเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ ไหล่ ไหล่นะครับ Dex Vit อ่า แล้วก็ Reduce all Resource Cost Cooldown นะครับ ลด Cooldown หรือจะใช้ตัว Area Damage เพิ่มเข้าไปก็ได้แทน Vit นะครับ ตัวแขนครับก็ Dex นะครับ Critical Hit Critical Charge นะครับ แล้วก็ Reduce Cooldown เราต้อง Reduce Cooldown เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้ Vengeance เนี่ยแปลงร่างตลอดเวลา ชุดนะครับก็ Dex Vit Life หรือ Resistance ก็ได้ หัวเนี่ยก็ Dex นะครับ Crit อ่าแล้วก็ Vit ก็ได้นะครับ หรือว่าตัว Cluster Arrow ก็ได้ แต่เนี้ยผมยังไม่ได้ผมก็เลยเลือกเป็น Multi Shot ไปก่อนนะครับกางเกงครับก็ Dex with Armor หรือ Life นะครับรองเท้าก็ Dex with Resistance หรือว่า Cluster Arrow ก็ได้นะครับผม แหวนนะครับอ่า Critical Hit Critical Damage นะครับ Dex แล้วก็ Lu นะครับ Focus and Reset เนี่ยทุกคนน่าจะรู้แล้วผมไม่อธิบายนะครับมันเพิ่ม damage ยังไง จะบอกแค่ว่ามันก็ต้องมี crit hit crit charge นะครับ crit hit crit damage Dex เช่นเดียวกันทั้งสองอัน crit hit crit damage Dex นะครับตัวซองธนูเนี่ย Dex Vit นะครับ Attack Speed Critical Hit นะครับ Reduce Cooldown หรือจะเป็น Area Damage ก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับ หยางธนูหยางก็มี damage นะครับ มี Dex มี Attack Speed ตัว Reduce Resource Cost เนี่ยมันบังคับให้มากับหยางอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่อยากเอา Attack Speed ก็เป็นตัว Area Damage นะฮะ ครบหรือยัง ยังนะครับ ตัว Legendary Gem นะครับ Bane of Stygian นะครับตีย้ำๆมาไว้ตีบอส ตีย้ำๆ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ Stone of Vengeance นะครับ ยิ่งตีระยะไกลยิ่งแรง แล้วก็ Bane of the Trap นะครับ ตีตัวที่ติดสถานะเพิ่ม หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับเซตนี้เล่นไม่ยากครับ ต่อไป skill skill แรกนะครับเป็น Elusive Flare เพื่อเอาไว้เพิ่ม เออเอาไว้เพิ่มตัว Hatred นะครับ หรือถ้าใช้ Elusive Flare เนี่ย Cluster Arrow ก็จะทำงานเหมือนกันครับ Cluster Arrow skill หลักนะครับ ใช้ Lord of Bear นะครับ ตัว Lord of Bear เนี่ยก็จะเพิ่ม damage เวลาโจมตี เวลาโจมตีเนี่ยมันจะพุ่งเป็นเหมือนลำแสงนะครับ ใส่ศัตรูแล้วเป็นระเบิด มันก็เลยชื่อว่า Cluster Arrow หรือธนูระเบิดนั่นเอง Sentry นะครับ ใช้ Polar Station เพราะว่า Polar Station เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดชิลมันจะทำให้ศัตรูเดินไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญ Companion นะครับ ใช้อะไรก็ได้ เพราะว่ามันจะเรียกมาหมดเลย แมงมุม ค้างคาว หมี ตัว Forest แล้วก็หมาป่านะครับ Smoke Screen นะครับ ใช้ Special Resist เพื่อตัวใช้สำหรับ Reduce ตัว Discipline อันนี้นะ แล้วก็ Vengeance ครับ Dark Heart เหมือนเดิม Reduce all Damage ป้องกันนั่นเองอ่า <coughs> Passive นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย แต่ที่แนะนำก็อันนี้ตัว Custom Engineering นะครับ ตัว Sentry Damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า Ambush ทำ Damage นะครับ เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูที่เลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Call of the Weak ทำศัตรูที่ slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Ballistic นะครับ Damage ของ Rocket แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาใช้ตัว Cluster Arrow เนี่ย มันจะมี Rocket นะครับ <coughs> โอเค น่าจะครบแล้ว ทั้ง skill ทั้งชุด ทั้งเกม ทั้ง Legendary Gem นะครับ Paragon เหมือนเดิมครับ Dex นะครับ Movement Speed Hatred ที่เหลือก็อัพเต็มนะครับ อ่า แล้วผมจะมาลงให้ดูนะครับ วิธีเล่นที่โหดๆเลยอ่ะ จี อาร์ เก้าสิบ เล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับวันนี้ อย่างแรกครับ เรียกสัตว์เลี้ยงออกมาก่อน แปลงร่างนะครับ เจอศัตรูลากๆมันนะครับ ลากๆมันวาง Cluster Arrow แล้วก็คลิกขวานะครับ เห็นไหมว่า อ่า เรียก Sentry ไม่ใช่ Cluster Arrow เออ เรียก Sentry แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อให้ Cluster Arrow ทำงานนะครับ Cluster Arrow จะยิงมาจาก Sentry ทั้งสามจุด แล้วก็ลุมกระหน่ำใส่ศัตรูนะครับ เห็นไหมว่ามันทำ damage แรงมากเลย นี่จากเก้าสิบนะ เป็นไก่เลย ก็คือเซตนี้มันไม่ต้องเร่ง speed ในการวิ่งนะครับ เพราะว่าเราจะลง จี อาร์ ขั้นสูงๆ การลง จี อาร์ ขั้นสูงๆเนี่ยศัตรูมันเยอะรายล้อมรอบเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัว Sentry เนี่ยมันก็จะทำมันก็จะ cooldown ของมันไปเรื่อยๆนะ ทำให้เราค่อยๆวาง ค่อยๆวางตัว Sentry ของเราไปตลอดทาง แล้วคลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อจะยิงไปเรื่อยๆ แรงไหม แล้วพลังป้องกันเยอะมากเห็นไหมครับ สี่ร้อย สี่ร้อยล้าน เขามาจาก companion ของเรานะครับ แล้วก็เข็มขัดนี้ และยิ่งแปลงเวนเจนเนี่ย ยิ่งเยอะไปอีกสองเท่าเลย แถมศัตรูล็อกขาทำอะไรเราไม่ได้ด้วย ผมเคยลองลงได้มากสุดก็ประมาณ ร้อยยี่ ร้อยยี่ นะครับกำลังดีนะ โอ้โห แมปไม่เหมาะเลย แมปไม่เหมาะเอามาโชว์เลย มันเดินไกลอ่ะ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ข้อเสียก็คือเวลาเราเริ่มเปลี่ยน map นะครับ ตัว Cluster Arrow เราอ่ะจะหาย ถ้าเราลงพลาดลงช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทันการแล้วโดนตุยได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่พอเปิด map มาแล้วเนี่ย ให้รีบวาง Cluster Arrow เลย วาง Sentry เลยนะครับ เพื่อให้ตัว Cluster Arrow เนี่ยทำงานตลอดเวลา นะ มันแรงแล้วทำให้ศัตรูเข้าใกล้เราไม่ค่อยได้นะครับ มันจะกระหน่ำยิง ด้วยความที่เซตเนี้ยมันบิวเนี้ยมันค่อนข้างช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้น เน้นลงระดับสูงๆไปเลยนะครับ เพราะมันจะอ่านเห็นไหม เสียเก้าสิบ สามนาทีบ้าไปแล้ว
My name is Ash. When the chance, if you have, you have a gem.
เกียร์เก้าสิบ อ้อลืมนี่ gem นะครับ gem ที่ใส่ชุดเนี่ยก็ใช้ gem ขาวเพิ่ม resistance นะครับใส่หัว ก็ gem ขาวลดตัว cooldown แล้วก็ gem เขียวนะครับใส่หยางเพื่อเพิ่มตัว critical hit นั่นเอง ก็ยังไงก็เอาไปลองไปเล่นกันได้นะครับสามารถไต่ rank สูงๆได้แต่ยัง สู้ตัวนาตยะ Spike Trap ไม่ได้แต่ก็เล่นสนุกดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Remember Me ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงคอนเทนต์เรื่อยๆเลยสำหรับ Diablo สาม Diablo Immortal รวมถึง Diablo สี่ นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ